ทำไมชีวิตเขาถึงประสบความสำเร็จ เขาตอบว่า หนึ่งสิ่งที่ทำให้มีคนรวยเพียง 5% บนโลกใบนี้ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีลูกแฝดเป็นผู้ชายทั้งคู่เลย พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อย เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยทำงานแล้วก็กลับมาทานเหล้าตอนเย็น คุณแม่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนนี้ 30 ปีถัดมาพี่ชายฝาแฝดเป็นนายกเทศมนตรีแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยคนหนึ่งของเมืองเลย ส่วนน้องชายมีอาชีพลักเล็กขโมยน้อย แล้วก็ติดคุก 10 ปี มีนักข่าวไปถามน้องชายฝาแฝดว่าทำไมเขาถึงมีชีวิตแบบนี้ น้องชายเขาตอบว่าก็เพราะว่าครอบครัวเขาไม่ดี พ่อเขากินเหล้าพ่อเขาไม่เป็นแบบอย่างที่ดี นักข่าวคนเดิมก็ไปถามพี่ชายที่เป็นนายกเทศมนตรีแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงว่าทำไมชีวิตเขาถึงประสบความสำเร็จ เขาตอบว่าเพราะว่าพ่อเขากินเหล้าทุกวัน และไม่ค่อยทำงาน มักจะนะครับเป็นภาระให้กับคุณแม่ตลอด เขาจึงอยากที่จะประสบความสำเร็จเพื่อช่วยเหลือแม่เขา จากครอบครัวเดียวกัน แต่ความคิดที่แตกต่างกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดในทัศนคติแง่ลบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกกระทำจากครอบครัวจากสังคม คุณจะเป็นคน 95% ที่ยอมให้เหตุการณ์ทุกอย่างเข้ามากระทบชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จ คุณจะเอาเหตุผลทุกอย่างที่มันอาจจะดูไม่ดี อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี อาจจะเป็นต้นทุนที่ต่ำอาจจะเป็นความรู้ที่น้อย เข้ามาผลักดันชีวิตคุณเพื่อจะประสบความสำเร็จ นี่แหละครับคือข้อแตกต่างหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนรวยมีเพียง 5% บนโลกใบนี้ครับ